สวัสดีครับผม ผมนายเฟาซัน เต๊ะแตครับ รหัสนิสิตหกสี่หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด อยู่กลุ่ม S หนึ่งศูนย์สอง ครับ วันนี้ก็จะมาทำข้อสอบ ที เอส พี ระดับประเทศกันครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนสร้างรูปตามขั้นตอนต่อไปนี้หนึ่งนะครับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ให้ยาวพอสมควร แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงความยาวได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ ส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนาะ แล้วก็เราจะตั้งชื่อเป็น ส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง ซี ดี นั่นเองเนาะ โอเค เราได้มาแล้วข้อหนึ่งเนาะ ก็คือส่วนของเส้นตรงสองเส้น เอ บี และ ซี ดี ข้อสองนะครับ สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พี คิว อาร์ เอส ที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี โดยเส้นทแยงมุม พี อาร์ และ คิว เอส ตัดกันที่จุด T และขนาดของมุมที่เส้นทแยงมุมตัดกันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ให้สำรวจว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พี เอส ที และรูปสามเหลี่ยม พี คิว ที เท่ากันหรือไม่นะครับ ก็วิธีการในการสร้างรูป สี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะให้มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ก็มาเริ่มกันที่วางจุดไว้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เราไปกดที่ ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะครับทำการแบ่ง ทำการหาจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ลากจุดเชื่อมระหว่าง จุด A กับ จุดกึ่งกลางนะครับ ทั้งสองเลยครับผม โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสร้างเส้นทแยงมุม เส้นแรกก่อนนะครับ แล้วก็กดที่จุด แล้วก็กดที่ครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ แล้วก็ไปที่การสร้างนะครับ วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและรัศมี โอเค อ่านะครับผม แล้วก็เราสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นนะครับ ให้มันตัดกับวงกลม เราจะเห็นว่าอ่ามีสองด้านนะครับ ที่ตัดกับวงกลมก็คือด้าน ด้านนี้กับด้านนี้เนาะ โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ทำการเชื่อมจุดสองจุดนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราจะเห็นว่าวงกลมวงนี้เนี่ยเป็นวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับอ่าส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองเนาะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ ทำการซ่อนนะครับ เส้นตรงแล้วก็วงกลมนะครับผม อ่า โอเค ต่อไปทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือ กดที่จุดแล้วก็กดที่ครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง ซี ดี เนาะ แล้วก็ไปที่การสร้างแล้วก็สร้างวงกลมมานะครับ เหมือนเดิมเลยก็ลากเส้นลากเส้นตรงนะครับ ให้มันไปตัดกับวงกลมนะครับ สองจุด ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กดที่จุดสองจุดนะครับ แล้วก็ Control L เพื่อที่ว่าสร้างส่วนของเส้นตรงเนาะ ทำการซ่อนนะครับ โอเค เราจะได้มาประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับก็เชื่อมจุดทั้งสี่จุด ก็ อ่า โอเคนะครับ เราก็เชื่อมจุดทั้งสี่จุดแล้วเนาะ เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่า อ่า สี่เหลี่ยมด้านขนาน พี คิว อาร์ เอส ก็นะครับ พี คิว อาร์ เอส จุดนี้จุด S นะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อ P Q R แล้วก็ S นะครับ โอเค เราได้ประมาณนี้ แล้วก็โจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย โจทย์บอกว่าให้เราสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี เนาะ อ่า แล้วก็ทำการวัดความยาวของเส้นทแยงมุม กับความยาวของส่วนของเส้นตรงนะครับ อ่า ความยาว โอเค เราจะเห็นว่า อ่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี กับส่วนของเส้นตรง ซี ดี เดี๋ยว เอ บี อยู่ฝั่งนี้เนาะ ซี ดี แล้วก็เส้นทแยงมุมสองเส้นนะครับ อ่า เราจะเห็นถึง ก็คือความยาวของเส้นทแยงมุม อ่า พี อาร์ ก็คือจะมีความยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี ดี แล้วก็ อ่า ก็คือมันจะมีความยาวเป็นคู่ๆเนาะ เราจะได้มาประมาณนี้ อ่า แล้วก็ เส้นทแยงโดยเส้นทแยงมุม พี อาร์ และ คิว เอส ตัดกันที่จุด T โอเค จุดที่ตัดกันก็คือจุด T นั่นเองเนาะ อ่า เป็นชื่อ เป็นจุด T อ่า โอเคนะครับ และขนาดของมุมที่เส้นทแยงมุมตัดกัน สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราก็ อ่า นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็เรามาพิสูจน์กันก่อนนะครับ ว่าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม อ่า ด้านขนานจริงๆนะครับ ซึ่งการพิสูจน์ของเราก็จะใช้ ก็คือ ด้านของ อ่า <coughs> ก็เราจะวัดความยาวของ อ่า คู่นี้ก่อนครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย ด้านตรงข้ามของมันเนี่ยจะต้องมีความยาวเท่ากันนั่นเองเนาะ แล้วก็ทำการวัดความยาว เราก็จะเห็นว่ามีความยาวที่เท่ากันระหว่างด้านนี้กับด้านนี้เนาะ เช่นเดิมกับ P ด้านของ พี เอส กับ คิว อาร์ เนาะ แล้วก็ทำการวัดความยาวนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ จะเห็นว่ามันมีความยาวที่เท่ากันเนาะ ก็คือสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีความยาว จะมีด้านที่ยาวเท่ากัน สองคู่นั่นเองเนาะ อืม ต่อไปเรารู้อะไรอีก สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยต้องมีมุมตรงข้ามของมันเนี่ยก็คือต้องมีมุมที่เท่ากันเนาะ มุม มุม พี ที คิว เนี่ยจะต้องมีความ จะต้องมีขนาดของมุมที่เท่ากับมุมของ เอส ที อาร์ เนาะ อ่า แล้วก็มาพิสูจน์เลยครับ มุมนี้ ต้องมีความยาวเท่ากับ ต้องมีขนาดของความยาวเนาะไอขนาดของมุม จะต้องมีมุมเนี่ยที่เท่ากันเนาะว่า เมื่อ อ่าอะไรเมื่อ อ่าเส้นตรงสองเส้นตัดกันเนาะความยาวของด้าน ที่ตรงข้ามก็จะมีไอ้มุม มุมที่ตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันเนาะ อ่าอันนี้ก็ฝั่งนี้เนาะ เหมือนเดิมกับฝั่งหนึ่งก็คือ สามเหลี่ยม K Q T R ทำการวัดมุมนะครับ K อ่าเราจะเห็นว่า มันมีมุมที่เท่ากันก็คือขนาดของมุมที่เท่ากันก็คือสองคู่เช่นกันเนาะ โอเคโจทย์บอกว่าให้เราสำรวจว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พี เอส ที พี เอส ที ตัวนี้ กับ และรูปสามเหลี่ยม พี คิว ที พี คิว ที เท่ากันหรือไม่เนาะอ่ะ ก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้กับ สามเหลี่ยม อันนี้เนาะ เท่ากันหรือไม่นะครับก็กดที่จุดสองเอ่อกดที่วงกลมสองวง กดที่ เร็วไปหน่อยเนาะกดที่ สามเหลี่ยมสองรูปแล้วก็ไปที่การวัดนะครับ พื้นที่เราจะเห็นว่าพื้นที่อะไรเอ่ยพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็คือ มี เอ่อก็คือเท่ากันนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้ ถือว่าไม่ได้ยากมากเนาะงั้นเราไปกันที่ข้อต่อไปเลยครับ ก็ข้อต่อไปนะครับผมโจทย์บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมลูคิดดองคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่และมุมที่อยู่ตรงข้ามเท่ากันหนึ่งคู่ ความยาวของเส้นแทงมุมทั้งสองต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอ และจุดตัดของเส้นแทงมุมทั้งสองจะแบ่งเส้นแทงมุมเส้นที่ยาวกว่าออกเป็นสองส่วนโดยส่วนที่ยาวกว่าจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้นแต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้น จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมลูก จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมลูคิดดองเหล่านี้ ที่สามารถปรับขนาดได้พร้อมทั้งหาความยาวของเส้นแทงมุมทั้งสองเส้นและหาผลหารระหว่างความยาวของส่วนที่ยาวกับความยาวของส่วนที่สั้นของเส้นแทงมุมเส้นยาวที่ถูกแบ่งนั้นนะครับก็ขั้นแรกนะครับผมให้เรามาที่การมาที่เส้นตรงครับสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นก่อนเนาะ โอเคนะครับผม อ่าประมาณนี้ แล้วก็ทำการซ่อนนะครับจุดควบคุมเนาะ แล้วก็แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงบนเส้นตรงที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ จากตรงนี้นะครับโจทย์บอกว่าความยาวของเส้นแทงมุมทั้งสองต่างกันสี่เซนติเมตรเราสมมติให้เส้นนี้นะครับเป็นเส้นแทงมุมที่สั้นกว่านะครับแสดงว่าเส้นเส้นแทงมุมที่ยาวกว่าเนี่ยจะต้องยาวกว่านี้คือสี่เซนติเมตรเนาะแล้วก็ไปที่การการเลื่อนขนาดนะครับผมทำการ เลื่อนขนาดไปสี่เซนติเมตรมุมศูนย์องศา โอเค แล้วก็จะได้อ่าส่วนของเส้นตรงมานะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ทำการซ่อนเส้นตรงนะครับ ได้ตั้งชื่อจุด จุด A B แล้วก็ B prime เนาะ อ่าโอเค ก็เหมือนเดิมนะครับผมจุดจุดอ่าส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยก็คือเส้นแทงมุมที่สั้นเนาะแล้วก็ อ่าส่วนของเส้นตรง เอ บี prime เนี่ยเป็นเส้นแทงมุมที่ยาวเนาะ ต่อไปนะครับผมเราก็เหมือนเดิมนะครับผมสร้างเส้นตรงมาหนึ่งเส้นนะครับ ซ่อนจุดควบคุม แล้วก็เราวางจุดอิสระไว้นะครับผม บนเส้นตรงหนึ่งอ่าหนึ่งจุดนะครับ เราจะสร้างเส้นตรงอ่าเราจะสร้าง อ่าเส้นแทงมุมที่ยาวก่อนนะครับผมโดยกดที่จุดแล้วก็ไปที่ส่วนของเส้นตรง เอ บี prime นะครับ แล้วก็ไปที่การสร้างวงกลมนะครับผม เราจะเห็นว่าวงกลมนี้เนี่ยก็คือจะมีรัศมีเท่ากับ อ่า เอ บี prime นั่นเองเนาะแล้วก็ อ่า แล้วก็ทำการซ่อนวงกลมกับเส้นตรงนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้ เห็นว่าเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเลื่อน เอ บี prime เนี่ยก็คือ อ่าส่วนของเส้นตรงนี้ก็จะเลื่อนตามครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูก่อนนะครับว่าที่โจทย์บอกว่า ส่วนที่ยาวกว่าจะยาวไม่น้อยกว่า สอง เท่าของส่วนที่สั้น แต่ยาวไม่เกิน สี่ เท่าของส่วนที่สั้นนะครับ ว่าหมายถึงอะไรเนาะ โอเคนะครับผมก็ให้เราสังเกตในภาพนะครับ ถ้าหากว่าโจทย์บอกว่ายาวไม่น้อยกว่า สอง เท่าเนี่ยผมจะทำการแบ่งนะครับอ่าเส้นแทงมุมที่ยาวนะครับออกเป็น สาม ส่วนนั่นเองเนาะ ถ้าโจทย์บอกว่ายาวไม่เกิน สี่ เท่าของส่วนที่สั้นนะครับ เราผมก็แบ่งนะครับอ่า แบ่งแบ่งเส้นแทงมุมที่ยาวนะครับออกเป็น ห้า ส่วนนะครับ ก็ยาวไม่น้อยกว่า สอง เท่าของส่วนที่สั้นนะครับ ก็แสดงว่า สอง เท่าเนี่ย ที่สองเนี่ยก็คือได้นะ แต่ว่า ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือสีเขียวนี่คือส่วนที่ว่าเป็นไปได้ที่ว่าเส้นแทงมุมที่สั้นเนี่ยจะตัดนะครับผม อ่าแล้วก็ จุดว่าแต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้น ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นนะครับผมก็คือ ไม่เกินแสดงว่ามันจะต้องอยู่ ก็คือที่ว่าเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องไม่เกินเนาะถ้าหากว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คือมันจะเกินสี่เท่าแล้วเนาะ แสดงว่าส่วนที่ทับกันตามเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็น intersection กัน intersection กันใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ ก็คือจุดนี้ กับสีเขียวนี้เนาะ แล้วก็จะสร้างเส้นตั้งฉากมานะครับผม ซึ่งเราจะเห็นว่า จุดจุดนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดเดียวกันกับ เศษสองส่วนสามกับ เศษสี่ส่วนห้าเนาะก็คือก็คือมันจะอยู่ มันจะอยู่ระหว่างนี้นั่นเองเนาะ เรารู้แล้วว่า ส่วนที่ทับกันตามเงื่อนไขนี้เนี่ยก็คือเศษสองส่วนสามแล้วก็เศษสี่ส่วนห้าของเส้นแทงมุมที่ยาวกว่าเนาะ แล้วก็ อ่านะครับผมทำการเลื่อนขนาดนะครับ ก็ ทำการเลื่อนขนานในทำการย่อขยายเนาะ ก็คือเศษสองส่วนสาม กับเศษเศษสี่ เศษเศษสี่ ส่วนห้านะครับผม โอเค เราจะได้มาประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับ จุดนี้เนี่ยก็คือเป็น หลังจากนั้นนะครับเราก็จะสร้างจุดอิสระไว้นะครับ หนึ่งจุดเนาะอ่านี่ก็คือจุดอิสระ ที่อยู่ระหว่างเศษสี่ส่วนห้าไอเศษสองส่วนสามกับเศษสี่ส่วนห้านะครับ อ่าจากที่เราบอกว่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยเป็นอ่าเส้นทแยงมุมที่สั้นนะครับผมเราเราจะสร้างเส้นทแยงมุมที่สั้นตรงนี้นะครับซึ่งวิธีการสร้างนะครับผมก็ อ่า แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง A เอ บี นะครับแล้วก็อ่า สร้างส่วนของเส้นตรงมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดที่จุดอิสระที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ นี่นะครับผมกับ อ่ากับส่วนของเส้นตรง A ครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง เอ บี เนาะแล้วก็ไปที่การสร้างวงกลมนะครับผม เราจะได้นะครับหลังจากนั้นเราก็กดที่จุดศูนย์กลางแล้วก็สร้างเส้นตั้งฉากมานะครับผม เราจะได้จุดตัดมาสองจุดก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ แล้วก็ลากส่วนลาก เชื่อมเส้นตรงเลยครับผม อ่านะครับแล้วก็เราก็จะทำการซ่อนนะครับ อ่าซ่อน โอเคเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำการเชื่อมจุดทั้งสี่จุดให้มันเป็น สี่เหลี่ยมลูคิดดองนั่นเองเนาะ อ่า โอเคแล้วก็ตั้งชื่อจุด ตั้งชื่อด้าน แต่ละด้านก่อนเนาะ C D E อ่าแล้วก็โอเค โจทย์บอกว่า อ่า รูปรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมลูคิดดองเนี่ยคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ แล้วก็ทำการวัดความยาวนะครับผม ยาว โจทย์บอกว่าต้องยาวยาวเท่ากันสองคู่เนาะ อ่าด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ อี ดี ก็คือยาวกันยาวยาวเท่ากันสองคู่นั่นเองเนาะ ซี ดี เนี่ยมีความยาวเท่ากับ ซี เอฟ แล้วก็ ดี อี มีความยาวเท่ากับด้านของ อี เอฟ ไอ้ด้านของ เอฟ ซี เอฟ อี นั่นเองเนาะ โจทย์และมุมที่อยู่ตรงข้ามเท่ากันหนึ่งคู่เนาะแล้วก็ทำการวัดมุม วัดมุมนะครับ มุมนี้ อ่าหนึ่งร้อย สิบสี่จุดสามศูนย์เนาะแล้วก็มุมนี้ วัดมุม ก็เหมือนเดิมนะครับก็มีความยาวมีขนาดเท่ากันเนาะคือหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามศูนย์แต่ว่าเราต้องมาดูมุมนี้เนาะว่ามัน มันมีขนาดของมุมเท่ากันหรือเปล่าตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่า ว่าเงื่อนไขบอกว่ามีขนาดที่เท่ากันแค่หนึ่งคู่เนาะ กับมุมนี้ โอเคครับ เราจะเห็นว่าขนาดของมุมเนี่ยก็คือ มุมนี้กับมุมนี้นะครับผมจะมีขนาดเท่ากันเนาะส่วนด้านตรงข้ามของสองอันนี้เนี่ยก็คือจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนั่นเองเนาะแสดงว่าเราได้ สี่เหลี่ยมลูคิดดองที่ตรงตามเงื่อนไขแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับเราบอกว่า โจทย์ว่าหาความยาวของผลต่างของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นเนาะแสดงว่าเราต้องมีการวัดความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะครับ วัดความยาวเนาะ โอเค แล้วก็ ไปที่เครื่องคำนวณ อ่าด้าน ซี อี นะครับผมลบ ลบกับด้าน ดี เอฟ ตกลงนะครับเราจะเห็นว่า มีความยาวเท่ากับสี่เซนติเมตรซึ่ง ตรงตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับโจทย์ว่าความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองต่างกันสี่เซนติเมตรเนาะ ซึ่งไม่ว่าเราจะปรับขนาดไหนนะครับความยาวก็ ผลต่างของมันนะครับผมก็ยังคงเป็นสี่เซนติเมตรเนาะ ต่อไปนะครับผม หาผลหารระหว่างความยาวของส่วนที่ยาวกับความยาวของส่วนที่สั้นของเส้นทแยงมุมเส้นยาวที่ถูกแบ่งนั้นนะครับ ก็คือเส้นนี้เนาะอ่ะ แล้วก็ สร้างส่วนของเส้นตรงมาก่อนนะครับผม นี่ด้วยเนาะ โอเคหลังจากนั้นก็ ทำการวัดความยาวนะครับ อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเนาะ ความยาววัดความยาวโอเค โจทย์บอกว่า หาผลหารนะครับระหว่างความยาวของส่วนที่ยาวกับความยาวของส่วนที่สั้นเนาะ ความยาวของส่วนที่ยาวก็คือ นี้นะครับผมกับส่วนที่สั้นก็คือก็คือส่วนนี้เนาะ แล้วก็ไปที่ ตัวเลขแล้วก็เครื่องคำนวณนะครับกด เส้นทแยงมุมที่ ส่วนที่ยาวเนาะไปหารด้วย ส่วนที่สั้นนะครับ โอเคเอามาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เราจะเห็นว่าอัตราส่วนของมันก็คือสองเซนติเมตร ก็คือสองนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราขยับนะครับ สี่จากโจทย์ตรงนี้ที่บอกว่าความยาวโจทย์ตรงนี้ที่บอกว่า ส่วนที่ยาวกว่าจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้นแต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นก็ คือนี่นะครับอยู่ในช่วงสองถึงสี่นั่นเองครับผม โอเคข้อข้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ผมก็ สวัสดีครับผม